คุณกำลังฟังคลับอร่อย คลับที่จะทำให้คุณรู้ซึ้งถึงรสชาติความอร่อย สนับสนุนโดย เลือกความอร่อยแบบไทยแท้ เลือกรอยไทยแบบว่าน รอยไทย ใครทำก็อร่อย โดยอัมพลฟูดส์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่คลับอร่อย อี พี นี้ออนจะพาคุณผู้ฟังไปล้วงลึกเคล็ดลับความสำเร็จของร้านเครปชื่อดัง ร้านนี้เชื่อว่าใครที่ชอบกินเครปเนี่ยต้องเคยมายืนต่อคิวนะ ออนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ไปยืนต่อคิวนานมากค่ะ แล้วร้านนี้ชื่อร้านก็ได้ฉายามาจากความเฉื่อยของเขาจริงๆนะคะออนพาไปที่ร้านเครปป้าเฉื่อยค่ะป้าเฉื่อยบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยป้าเฉื่อยไม่รู้จักคำว่าเครปด้วยซ้ำว่าคืออะไรทำก็ทำไม่เป็นหรอกไม่เคยทานด้วยขนาดพอเริ่มทำแล้วเนี่ยนะคะก็ยังไม่รู้เลยว่ารสชาติเครปของป้าเนี่ยเป็นยังไงแต่คนก็มาบอกตลอดเลยนะว่าเครปป้าเฉื่อยอร่อยแป้งกรอบมากนะคะอ่ะเรื่องราวของคนที่ทำไม่เป็นไม่เคยชิมแต่ทำให้เครปนี่โด่งดังทั่วประเทศแล้วคนต้องมาต่อคิวขนาดนี้มันทำได้ยังไงไปติดตามด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกำลังฟังคลับอร่อยนะคะคลับของอาหารที่จะทำให้คุณได้รู้ซึ้งถึงรสอาหารค่ะและวันนี้นะคะคลับอร่อยในพอดแคสต์เป็นรายการที่ Like FM เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับร้านอาหารที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองจนได้รับความนิยมจากคนกินทั่วทุกสารทิศและเราจะมาพูดคุยกันถึงเคล็ดลับของความอร่อยและก็ความสำเร็จของเจ้าของร้านดังที่เราจัดหามาเพื่อให้ทุกคนได้รับทั้งความรู้นะคะทั้งเรื่องของอาหารเองแล้วก็การทำการตลาดให้เป็นที่รู้จักกันอีกด้วยนะคะวันนี้บอกเลยว่าเราได้พบกับตัวจริงเสียงจริงนะที่เป็นต้นตำรับของเครปเจ้าดังเชื่อว่าใครที่ชอบกินเครปต้องเคยกินร้านนี้แน่นอนนะคะเครปป้าเฉื่อยและออนอยู่กับป้าเฉื่อยตัวจริงเสียงจริงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก่อนจะไปเรื่องอื่นนะคะสงสัยมานานแล้วค่ะคุณคุณคุณป้าชื่อเฉื่อยจริงๆไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ลูกค้าตั้งให้
<laughs> ลูกค้าตั้งให้แล้วจริงๆคุณป้าคุณป้าชื่อพรพิมลใช่ไหมคะมีชื่อเล่นไหมคะ
ค่ะ อ๋อไม่มีค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเรียกป้าเฉยหมดเลย
ค่ะเขาเรียกป้าเฉย
ทำไมถึงชื่อป้าเฉยล่ะคะ
ก็ทำช้า
<laughs> ทำช้าป้าเฉยเคยจับจับเวลาไหมคะว่าช้าของเราในกี่นาทีโอ้
อ๋อตัวเองไม่เคยจับแต่เห็นลูกค้าเขามาจับให้
ค่ะ
บางคนเขาบอกแปดนาทีสิบนาที
ว้าว
ประมาณนั้นนะ
นี่แหละเป็นเคล็ดลับความอร่อยของเราแน่ๆเลย
อ่า
ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงค่ะป้าเฉื่อยจำได้ไหมคะวันแรกที่เริ่มต้นทำเครปวันนั้นคือมันเกิดอะไรขึ้นคะป้าเฉื่อยชอบทานเครปอยู่แล้วหรือยังไงคะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะพอดีวันนั้นพาลูกไปเล่นแบดที่คอร์ตนเรศแถวบางรักอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็นั่งรถเมล์กันไปกับลูกลูกยังเล็กอยู่แล้วก็ไปต่อรถที่อนุสาวรีย์ชัย
ค่ะ
แล้วก็เจอร้านเครปซึ่งมันมีเตาเครปตั้งอยู่แล้วก็อุปกรณ์ตั้งอยู่เป็นร้านขายเครปอะลูกคนโตเขาก็เลยบอกว่าแม่เนี่ยเครปญี่ปุ่นเราก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นเครปมาตอนนี้ลูกลูกก็บอกว่าเอออันเนี้ยเครปญี่ปุ่นนะถ้าเออแม่อยู่ว่างๆแม่ขายเครปเสร็จเพราะว่าแม่ขายเครปเสร็จเราเราก็เดินก็ต่อรถไปก็ไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจก็คิดอยู่ในใจว่าเขาบอกเนี่ยชิ้นละยี่สิบบาทเราก็คิดอยู่ว่าโอ้โหยี่สิบบาทตอนที่ป้าเริ่มขายใหม่ๆนั่นยี่สิบบาทนั่นเออรู้สึกว่ามันมันแพงนะตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวพอดีชามละยี่สิบ
อืม สักประมาณปีไหนป้าเฉยจำได้ไหมคะ
ปี ยี่สิบสามปีมาแล้วอะย้อนหลังไปเนี่ย
ยี่สิบสามปีแล้ว
เออปีนี้ปีที่ยี่สิบสาม
คือยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เครปเพิ่งเพิ่งเริ่มฮิตไหมคะ
ตอนที่เราจะขายนั่นน่ะเคฟมันกำลังจะเลิกจากที่ห้าง
อ๋อ
เออ
คือมันมีความฮิตมาช่วงหนึ่งแล้วก็เป็นช่วงขาลงแล้ว
อ่าช่วงนึงมันซาแล้วเออขาลงแล้ว
โอ
ขาลง้แล้วตอนนี้ก็มีคนเอาออกมาข้างนอกไง
อ๋อค่ะ
เราก็คิดว่าโอ้ยี่สิบบาทคงแถวบ้านคงไม่มีเด็กๆคงไม่ไม่กินหรอก
เพราะเรารู้สึกว่าข้าวจานหนึ่งได้เลยนะ
อ่าอ่าใช่ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยี่สิบไงแล้วนี่ขนมใครก็จะให้ลูกกินนะสมัยก่อนเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ตอนนั้นก็เป็นลูกคุณลูกลูกสาวไหมคะ
ลูกชาย
ลูกชายที่มาบิวป้าเฉยว่าทำเถอะทำเถอะ
อ่า ก็บอกให้ขายไง
อ่า
เขาบอกแม่เรามีหน้าบ้านอยู่มาขายเคฟสิเขาว่าอย่างนี้
อืม อืมแล้วตอนนั้นเรามีสูตรเหรอครับ
ไม่มียังทำอะไรไม่เป็นไม่รู้จักขนมทั้งนั้น
ค่ะ
ทำเป็นแต่ขนมไทยพวกกล้วยบวชชีอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นแต่ขนมอย่างนี้ไม่เป็นเพราะไม่ชอบด้วยเค้กก็ไม่ชอบทานนะ
ค่ะ
ไม่ชอบขนมฝรั่งขนมอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบ
เริ่มต้นจากอาจจะไม่เคยทานเครปแต่วันนั้นได้ชิมยี่สิบ
ไม่ได้ชิม
วันนั้นก็ไม่ได้ชิมด้วย
<laughs> ไม่ได้ชิมก็เดินผ่านแค่เดินผ่านแม่เขาบอกไอ้ลูกเขาบอก
เดินผ่านค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออไม่ได้ชิมก็ลูกเขาบอกยังไม่เห็นรูปร่างเคฟเลยว่าเป็นเป็นรูปร่างไงยังไม่รู้จักเลย
อ้าว โอ้โห
วันนั้นที่ลูกบอกอ่ะ
อันนั้นเป็นครั้งแรกที่ที่มีไอเดียขึ้นมาว่าอยากจะทำ
อ๋อยังวันนั้นยังไม่มีไอเดียไอเดียลูก
ไอเดียของป้าเฉยเองเกิดขึ้นตอนไหนว่าโอ้อยากจะทำแล้วแหละต้องทำแล้วล่ะ
อ๋อ ไอเดียไอเดียเกิดขึ้นเหรอพอดี
ค่ะ
ที่ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
มี ไอ้นั่นมีเซเว่น
ค่ะ
เซเว่นเขาเปิดเยื้องๆกับที่บ้านอ่ะ
ค่ะ
คนขายเคฟเนี่ยเขาไปเช่าหน้าเซเว่น
ค่ะ
เช่าหน้าร้านเซเว่นขายขายเคฟเราก็เอ๊ะเขามาขายเอ้ยมันก็ขายได้นี่ยี่สิบบาท
อ๋อไอเดียที่ฉันเคยคิดไว้ว่าจะขายเคป
เออมีคน เออลูกเขาเรียกลูกเขาบอกไว้เออเออ
ที่ลูกบอกว่าเออเอ้ยมีคนมาขายด้วย
เออมีคนมาขายแล้วก็เอ๊ะมันขายได้นี่มีคนยืนรอไง
อู้ตรงนั้นก็ตอนนั้นก็มีคนยืนรอด้วย
อ่ารอนิดเดียวนิดนึง
ค่ะ
มีคนยืนรอแล้วก็เอ๊ะขายได้แฮะเด็กแถวนี้กล้ากินเออเราก็เลยตั้งต้นว่าจะคิดว่าจะขายจะทำไงไปบอกไอ้เด็กที่ขายเคฟที่ตรงฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ค่ะ
ว่าเอ้ยเขาใส่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็บอกมันไม่รู้บอกเดี๋ยวจะไปจดมาให้เขาเขาแปะไว้ข้างฝาก็ว่าแต่มันก็ไม่จดมาหรอก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเออเราจะขายนะก็เลยไปหาที่เรียน
จากความคิดที่ว่า เออตัดสินใจว่าเอาละจะต้องเริ่มทำสักทีจากไอเดียที่คุณลูกบอก ตอนที่อยากทำตอนนั้นก็ยังทำสูตรไม่เป็น
ไม่รู้เรื่อง
ไปขอสูตรใครเขาก็ไม่ให้
ก็เพียงแต่แอบดูเขาอยู่นั่นน่ะเขาว่าเขาทำยังไง
อืม ค่ะ
คือดูร้านที่เขาขายไปนั่งดูฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ค่ะ
เราอยู่ฝั่งนี้ไงเขาอยู่ฝั่งนู้นไปนั่งดูชั้นสองที่
ค่ะ อืม
ดูผ่านหน้าต่างออกไปดูว่าเอ๊ะเขาทำยังไง
แต่เขาก็ไม่ผสมแป้งตรงนั้นเราก็ไม่รู้สูตรอยู่ดี
ไม่รู้เออไม่รู้
สุดท้ายได้ไปเรียน
อ่ะ
ใช่ไหมคะ เรียนจากที่ไหนคะป้าเฉย
อ๋อเรียนตั้งหลายที่นะซึ่งเขาไม่มีเขาไม่มีชื่อ
ว้าว ค่ะ
ก็เป็นเขาขายเคฟอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เออแล้วขอเรียนจากเขา
อืม แล้วก็นำสูตรจากหลายๆที่
อ่าแล้วเราก็มาให้เพื่อนบ้านชิมทำไงหัดทำให้เพื่อนบ้านชิมเขาก็ติไอ้นู่นนี่ไอ้นี่หน่อยเราก็มาลดของเรา
มา อืม แต่ด้วยความที่ว่าว่าป้าเฉยมีเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขนมอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าทำขนมไทยเป็นอยู่แล้ว
ขนมไทยก็ทำเป็นแต่ง่ายๆไงที่เราชอบกินอ่ะ
ค่ะ
พวกแกงบวชพวกอะไรน้ำกะทิ
อะค่ะแล้วความรู้พวกนั้นเอามาใช้ประยุกต์ในการคิดสูตรของเราไหมคะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่
ไม่ไม่เกี่ยวเลย เกิดจากการทดลองทำคนติแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
อ่าไม่ อ่าก็เรา ค่ะ อ่า
นานไหมกว่าจะได้แป้งของเราเนี่ยค่ะ
แป้งอะเราไม่รู้ที่เราฝึกเราฝึกวนนั่นน่ะนะเราทำเราก็ทำนานไหมฝ่าจะได้แป้งก็นานอ่ะก็จนเพื่อนบ้านก็บอกไอ้นั่นมันหวานไปนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาลด
ค่ะ อืม ก็เลยเริ่มต้นร้านป้าเฉยร้านแรกหน้าบ้าน
อ่าหน้าบ้าน
เป็นยังไงคะพอเริ่มทำไปแรกๆผลตอบรับดีไหมคะ
ไม่ดี
ไม่ดี
อ่าไม่ดี
ป้า ป้าเฉยพูดทันทีไม่ดี <laughs> ไม่ดีไม่ดีนี่คือยังไงคะ
ก็เราไปขายเนี่ยวันแรกๆเราขายได้สิบเอ็ดแผ่น
ปูนจำได้เลยค่ะจำเลขได้เลย
อ๋อจำได้ จำได้จำไว้เลย
จำไว้เลย
จำไว้เลยว่า
สิบเอ็ดแผ่นนี่ฉันต้องขายได้มากกว่าสิบเอ็ดแผ่น
พรุ่งนี้อีกอีกสองสามวันขายได้เจ็ดแผ่น
โอ้ ตายแล้ว ตอนนั้นไม่มีความรู้สึกท้อบ้างไหมคะ
อ๋อตอนนั้นไม่ท้อหรอกเพราะว่าเราในใจเราคิดนะเราไม่ได้เราไม่ได้อาศัยเงินตรงนี้มากินกำไรตรงนี้อะ
ค่ะ อ๋อ
เราคือเราอยู่ได้อยู่แล้วไงเราอยู่เฉยๆอยู่แล้วแม่ลูกเขาบอกแม่ที่เขาบอกเรียกให้แม่ขายแค่แม่อยู่เฉยๆก็ว่างๆก็
อ๋อ ทำเล่นๆดูไหม
เออขายเคฟไม่ขายเคฟสิเขาบอกอย่างนี้เออเรามีหน้าบ้านเอง
อ่า ค่ะ
แล้วเราก็ไปถามไอ้ร้านที่ขายมาเช่าหน้าร้านเซเว่นถามว่าเขาเขาเช่าเท่าไหร่
ค่ะ
สามพันห้า
อ่ะค่าเช่าแผงเล็กๆหน้าเซเว่นอ่ะสามพันห้า
เดือนหนึ่ง อ่าสามพันห้าเราก็มาคิดเฮ้ยเรากำไรแค่สามพันห้าเราก็พอละตอนนั้นน่ะ
อ่า
เพราะเราไม่มีรายได้อะไรเลยเราเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน
ค่ะ
เราได้เงินเท่านี้เราก็พอแล้ว
ค่ะ
ก็ถึงได้คิดมาขายไง
อืม
แต่วันแต่วันที่มาขายเราก็คิดอยู่แล้วว่าเราจะต้องขาดทุนสักหน่อยหนึ่งสามเดือน
อันนี้เป็นความคิดของนักธุรกิจเลยนะว่าเออเรารู้ว่าช่วงเริ่มต้นของการทำธุรกิจเนี่ยมันจะมีแบบขาดทุนหน่อยก่อนจะได้กำไร
เออใช่ เราก็คิดอยู่ว่าเราจะให้ขาดทุนสักสามเดือน
อันนี้บอกคุณผู้ฟังว่าเผื่อใครอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจต้องคิดเผื่อไว้นะว่า
ต้องคิดเผื่อใช่แล้ว
มาวันแรกมันไม่กำไรนะป้าเฉยเนาะ
เออแล้วเราจะได้จะได้ทำใจได้ไงแล้วเราต้องอย่าคิดว่าเราจะเอาหากำไรจากตรงนั้นมา
จริงๆออนว่ามันเป็นวิธีคิดที่ทำให้ป้าเฉอยพัฒนาสูตรคือเราไม่ได้หากำไรอะแต่เราอยากทำให้ดีอยากทำให้อร่อย
อ่าใช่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 
ให้ลูกค้าติดใจ
อ่าเราใส่ใจเลยทุกอย่างเราจะคัดอย่างดีเราจะทำสวยไม่ไม่อย่างนั้นคนบางคนก็มาซื้อให้ลูกเขาไม่ได้ตั้งใจกินเออเขาเห็นเออเราวางเรียงอะไรสวยๆดีในอาหารน่ะใช่ไหมเขาก็เออเอามั่งเนี่ยอ่ะ
อืม อืมโอ้เข้าใจแล้วค่ะว่านี่คือที่มาของว่าทำไมป้าเฉยไม่เลิกเฉยสักทีเพราะว่าเราตั้งใจ
อ่า อ่า
ทำ
ลูกค้าบางคนก็มาบอกป้าเอาไม้โปรไหม <laughs> ลูกค้าที่
อ่ะ คือเขาจะให้เราทำอะไรคะ
เอามาวัดไงก็เขาเห็นป้าค่อยๆให้ระยะไงระยะให้
วัดว่าอ๋อ อ่า
ป้าทำจะเท่าเท่ากันเลย
ลูกค้าก็แซวไปเนาะลูกค้าก็แซวไปโถน่ารักคือลูกค้าก็มารอเอาหน่ะเป็น
อ่าเขาแซวเขาแซวเออ ผู้ชายด้วยนะที่แซวเนี่ย
ค่ะ แต่ละคนนี่คือเขาก็มีความตั้งใจมากินมากนะป้าเฉยเพราะว่าเขาก็มาตั้งใจรอมาก
อ่าใช่ รอโอ้โหรอจริงๆเราก็ยังนึกเลยโอ้โหทำไมรอขนาดนี้
ๆวันนั้นที่จากเริ่มเริ่มแล้วก็ขาดทุนกว่าวันที่จะมีคนมายืนต่อคิวยาวๆยาวๆเราผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยังไง
คือเราคิดว่าเราขายเล่นๆขายเอาขนมลูกค่าขนมลูกไม่ได้คิดว่าจะขายมาใช้จ่ายอะไรเยอะแยะมากมายเป็นรายได้อะไรอย่างนี้ไงเราไม่ได้คิดเราก็ก็ขายมาเรื่อยๆเราไม่สนใจไงขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ไม่ขายตอนที่ออกไปขายนี่เราทำกับข้าวให้ลูกไว้กินแล้วไงเรียบร้อยเราถึงที่ไปขายเย็นๆน่ะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อเราถึงไปเปิดตอนนั้น
อ่าเพราะเราทำกับข้งกับข้าวให้ลูกกินเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเราก็ออกไปขาย
ค่ะจนวันที่มีคนต่อคิวเยอะๆเยอะๆถึงวันนั้นเนี่ยประมาณกี่กี่เดือนกี่ปีกว่าจะตั้งแต่ตอนเริ่ม
จำไม่ได้แต่มันจะค่อยๆมานะ
ค่อยๆมา
เออค่อยๆไปเจอเด็กที่เขากินแล้วเขารู้เรื่องเขาก็จะไปบอกต่อไง
อืม
รู้สึกวันนั้นนะรู้สึกมีเด็กมาจากพระรามเจ็ดเออเขามากินแล้วเขาก็ไปโพสต์ในในนี้มั้ง
ค่ะ
ในโทรศัพท์อ่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรป้าเรียกไม่ถูก
ก็ไปโพสต์
เขาบอกว่าที่เนี่ยแป้งอร่อยแต่ป้าก็ไม่ได้เปิดดูนะจนคนที่เขาจะมาซื้อกินอีกทีเขาบอกว่าเขาไปอ่านอ่านเจอแล้วเพื่อนเขาก็บอกบอกว่าที่นี่แป้งอร่อยแต่ป้ายังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำแป้งอร่อยนี่มันคือไม่เคยชิม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่เคยชิมของเราแล้วก็ไม่เคยชิมของคนอื่นก็ไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะ
ว่าแป้งมันมันอร่อยยังไง
ค่ะ
เสร็จแล้วเด็กคนนั้นเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอกแป้งเราอร่อยแล้วก็เด็กหลายคนด้วยที่มานั่งรอบอกป้าแป้งป้าอร่อย
มันเป็นจุดแบบว่าจุดพิเศษของเครปป้าเฉื่อยเลยแป้งอร่อย
อ่า
กรอบ
อ่า
นี่คือจุดสำคัญของเรา
ใช่ใช่
ซึ่งป้าเฉื่อยก็ยังคงเอกลักษณ์ในเรื่องนี้ จุดเด่นของเราเรื่องอื่นๆมีอะไรบ้างคะ
ก็คงทำช้า
<laughs> ป้าเฉื่อยบอกนี่เป็นจุดเด่นเลยนะ คือคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่า แต่ป้าเฉื่อยบอกว่านี่แหละเป็นจุดที่ทำให้เราจำได้
เออแต่บางคนเขาก็หมั่นไส้เรานะเออ
ค่ะ
<laughs> ของเราก็ไม่เอาออกไปข้างนอกแม่เอาไปตั้งหรอกแต่ก่อนอยู่ที่บ้านนู้นน่ะถ้าของสดแฮมเฮิมเราจะไว้ในตู้เย็นใครมาสั่งเราแค่หยิบออกมา
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นแบบเคล็ดลับเรื่องของความสดด้วย
อ่าใช่
ใช่ไหมคะ ความสดความใหม่ด้วย
ใช่เราไม่ชอบไงถ้าอยู่ข้างนอกโดนลมแล้วมันแห้ง
ค่ะ
มันละมันแห้งๆเราก็ดูแล้วเรายังไม่อยากกินแล้วลูกค้าจะอยากกินได้ยังไงใช่ไหมของไม่ดูไม่น่ากินอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ป้าเฉื่อยไม่ทำให้มันเร็วขึ้นหรือเปล่า ว่าเพราะว่ามันเป็นจุดเด่นของเรา
ไม่ใช่ว่าไม่ทำให้เร็วขึ้นพอดีเราก็ไม่มีเวลาด้วยไงคือแบบว่า
อืม
ที่เราขายนั่นเราไม่มีเวลาเตรียมของไง
เพราะป้าเฉื่อยทำคนเดียว
อ่าทำคนเดียวคนเดียวหมดเลยตั้งแต่ทำแป้งจนล้างของอ่ะล้างเครื่องใช้ก็ทำเอง
อืม อืม
นั่นน่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่มีเวลาไงพอเราไม่มีเวลาเราก็มันก็พอลงแป้งเราก็เดินเข้ามาหั่นของหยิบนู่นหยิบนี่ไม่ต้องเตรียมไงเราก็ขายได้ทุกวันถ้าลองต้องเอาเวลามาเตรียมของสักพักหนึ่งเราก็ไม่มีเวลาอีกอ่ะ
ค่ะ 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 ก็กลายเป็นเสน่ห์ไปเลยเนาะ
เออก็เลยกลายเป็น
<laughs> บางคนก็ต้องมารอซื้อกับป้าเฉื่อยอะว่าแบบเออค่อยค่อยค่อยดูทำค่อยๆทำเป็นศิลปะไปเลยจนตอนนี้เนี่ยคนได้กินเครปป้าเฉื่อยมากขึ้นมากขึ้น
<laughs> อ่า อ่า อ่า
อันนี้ป้าเฉื่อยเปิดเป็นแฟรนไชส์เหรอคะหรือยังไง
อ๋อใช่ใช่
เริ่มมีแฟรนไชส์
ก็ เออเริ่ม
เป็นไอเดียของคุณลูกอีกไหมคะวันนี้
ใช่ใช่
อ่า
เป็นไอเดียของลูก
ค่ะ
เราไม่มีปัญญาหรอก
เริ่มอยากให้ได้กินกันเพราะเอาจริงๆป้าเฉยเอาพูดตรงๆออนเองก็เป็นคนที่ชอบกินเครปมากและก็อยากเครปป้าเฉยมากแต่เวลาก่อนมาเราก็ทำการบ้านเนาะดูรีวงรีวิวอะไรเงี้ยโอ้โห มาสั่งตั้งแต่สามทุ่มได้กินตีสองไม่ไหวอ่ะก็รู้สึกว่าเรื่องเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้เราอดกินเหมือนกันอ่าพอเห็นว่าเฮ้ยเดินตามห้างแล้วแบบมีชื่อร้านเครปป้าเฉยลองลองได้ลองได้มีโอกาสลองเกิดเกิดอะไรขึ้นความคิดตรงนั้นทำไมป้าเฉยถึงยอมไปเปิดเป็นแฟรนไชส์คะ
อ่าฮะ เจอ อ่า อ่า ลูกชายลูกชายเขาบอกแม่ทำแฟรนไชส์แล้วก็มีญาติพี่น้องบางคนเขาก็ เขาก็บอกอยู่เรื่อยนะว่าให้ทำแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ไม่มีความความรู้ไงว่าเราทำยังไงอะไร แล้วลูกเขาก็ไปอ่านที่รีวิวแล้วว่า ร้านนู้นร้านนี้ก็ทำแฟรนไชส์เขาคิดอย่างนี้อย่างนี้เราก็บอกเออเฮ้ยถ้าคิดอย่างนี้เราได้นี่หว่า
อ่าป้าเฉยเริ่มมีไอเดียเรื่องแฟรนไชส์มาสักพักอย่างเตือนญาติมาบอกบางคนว่าแต่ว่าเรายังหา
ทำเลย
solution ยังหาวิธีการที่เหมาะกับเราไม่เจอ
อ่าอ่า อ่า
ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็เลยเอ๊ะ เออน่าทำเหมือนกันนะพอดีเราทำไปเปี้ยงเดียว โหยร้านดีมากเลย
ค่ะ
ร้านเขาขายดีมาก
ค่ะ
ก็ไปเปิดที่เดอะมอลล์บางแค
ค่ะ
ร้านเนี้ย
ค่ะ
ขายดีมากเลย
แต่ต้องบอกคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ว่าตอนนั้นป้าเฉยให้ไปแต่แป้งไหมคะ
อ่า
ก็คือเพราะว่าแป้งเป็นจุดเด่นของเรา
ก็ทีแรกอ่าจุดจุดเด่นอันเดียวเพราะของเนี่ยนะ
อ่า ค่ะ
มันซื้อที่ไหนมันเหมือนกันเราก็ซื้อมาเหมือนกันเราก็บอกร้านที่เราไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนกัน
ป้าเฉยก็บอกว่าก็ไปซื้อเลยนะไส้ไปซื้อเลยอันนั้นอันนี้ไปสั่งร้านนั้นอ่าแต่ว่าแป้งเนี่ยแป้งอร่อยของป้าเอาของป้าไปนะ
เออร้านนั้นสั่งเออสั่งเออ ต้องเอาอ่าอ่า อ่า
ให้ไปแต่แป้งตอนนั้น
แต่ ไอ้แต่แป้งแต่ตอนหลังเขาไม่เอาแป้งก็แอบเอาบ้างไม่เอาบ้างไง
คุณภาพก็ไม่ได้ละ
อ่า
นี่แหละคือต้องบอกว่าจุดเด่นมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่แป้งตอนนี้มีกี่สาขาคะป้าเฉย
อ๋อตอนนี้มีที่ไอคอนสยามชั้นหก
โอ้อันนั้นก็เป็นอันนี้ของแท้นะ
อ่าอันนี้ของแท้อันนี้
อ่ะ ค่ะ
อันนี้เขายังไม่ยังไม่โกงละ <laughs> ไม่แน่พอเขาขายดีๆแล้วทุกอืมโดนเยอะ
<laughs> ค่ะ ก็ทุกคนก็อยากลองปรับสูตรปรับอะไรดูเนาะ
อยากกำไรเยอะไง
อยากกำไรเยอะ
กำไรยังไม่พอ จริงๆเขาก็กำไรเยอะนะเขาขายดีตอนเปิดใหม่ๆอะ
อืม อืม
กำไรไปเยอะเลย
ค่ะ
แล้วก็มีที่พารากอนชั้นสาม
ค่ะ
แล้วก็มีที่เซ็นทรัลบางนาพารามคอนโดแจ้งวัฒนะหรือยังไง
อ่าคือถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของเอ่อ คุณผู้ฟังอยากจะลองเปิดร้านเครปดู criteria หรือว่าสิ่งที่ป้าเฉื่อย require นะคะต้องการว่าจะต้องมีก็คือหนึ่งรับแป้งจากป้าไปนะ
อืมใช่
แล้วป้าป้าเฉื่อยให้ใช้ชื่อร้านป้าเฉื่อยเลยเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ
ก็ต้องก็ต้องรับแป้งจากเราไงซื้อแป้งจากเราไป
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะแค่นั้นเอง
อ่า
แต่ควบคุมคุณภาพให้ได้นะ
เออเขาไม่ควบคุมก็เรื่องของเขาเลย เพราะว่าใช่ไหมมันขายมันควบคุมได้มันก็ขายดีอ่ะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออให้ให้มันเหมือนร้านเราเนอะเราก็
ค่ะ
พอดีบางทีเราไปบอกเขาเขาก็ไม่พอใจไง
อื
แฟรนไชส์อ่ะเคยบอกเหมือนกัน
ม ค่ะ
เขาเหมือนเขาทำไม่พอใจเราก็เลยไม่บอก
ค่ะ มีพี่เฉยมีแบบว่าสูตรไหมที่ต้องบอกว่าเนี่ยถ้าจะให้แป้งกรอบนะจะต้องจับเวลาเจ็ดนาทีแปดนาทีนะอ่าอะไรพวกนั้นต้องบอกเขาไปด้วยไหมคะ
อ๋อ ก็บอกให้เขาดูไงแต่จริงๆป้าก็ใช้ดูเอา
ให้เขาดู อื
ไม่ได้ไม่ไม่เคยจับเวลาหรอกเราก็ดูสีแป้งเอาไม่จำกันไม่จำเพราะว่าไฟนี่บางทีมันก็มาไม่เท่ากัน
ม อ่าจริงจริงจริง
เออไฟฟ้าเนี่ยถ้าคุณใช้น้องน้อยไฟมันก็แรง
ค่ะ ค่ะ
บางช่วงเนี่ยไฟมันจะแรง
ค่ะ
ดูจากเจ็ดนาทีอะไรไม่ได้
ไม่ได้
เราต้องดูที่สีแป้ง
อืมดูหน้างานเราเป็นหลัก
อ่า
คนที่มาเรียนอะไรไปจากเราป้าเฉยคิดว่ารสชาติไหนที่เป็นรสชาติหลักเลยของของเครปป้าเฉยเอออะไรขายดีสุดเลยคะ
อ๋อที่นี่เหรอที่นี่ขายดีที่สุดก็คือฝอยทองกล้วยนูเทลล่าฝอยทองกล้วยเนยถั่วอะไรพวกนี้
อืม
ไอ้ซัดมันก็ขายดีทุกทุกไส้อะแต่แล้วแต่ไงถ้าเอาไปไกลหน่อยก็เอาไส้แห้งๆมันก็จะกรอบถึงไงถ้าถ้าเป็นซอสพิซซ่ามันจะกินตรงเนี้ยอร่อยมากแต่มันเอาไปแล้วมันจะนิ่มแป้งเพราะมันชื้นไงซอสพิซซ่าแล้วแต่ที่จะเอาจะกินตรงนี้หรือ
อืม เพราะมันเฉย มีแนะนำด้วยป้าเฉยมีแนะนำว่าจะกินจะเอาอร่อยตรงนี้หรือว่าอร่อยอีกไกลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่บางทีก็บอกก็บอกเขาสั่งมาก็บอกอันเนี้ยต้องกินตรงเนี้ยนะถึงจะอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ไม่อย่างนั้นถ้ารออีกพักหนึ่งแล้วมันจะมันจะนิ่ม
ค่ะ
แป้ง
มีต้องคิดเมนูใหม่ๆหรือว่าหน้าใหม่ๆไหมคะ
อ๋อไม่เคยคิด <laughs> ตามเขาไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่เคยคิดหรอก
ค่ะ
เออ
มักจะเป็นเมนูที่ลูกค้ามา request
ลูกค้าเออเออมามาดูเองจะกินอันไหน
แล้วเขาเขาเคยมีไอเดียลูกค้าที่แบบอยากกินอะไรแบบแปลกๆร้านเราไม่มีแต่ป้าเฉยเอ้าลองทำให้มีไหมคะ
อ๋อ อ๋อมีก็ต้องนัดกันน่ะมีเขาจะกินหมูผัดกะเพราอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แล้วป้าเฉยก็ทำให้
เด็กกลุ่มนี้เขากินป้าทุกวันไงตั้งแต่อยู่ร้านนู้นน่ะนะ
อ่า
เด็กวัยรุ่นน่ะ
ค่ะ
เขาสี่ห้าคนเขามากินกันทุกวันเลยแล้วเขาบอกป้าเบื่อแล้วเอาหมูผัดกะเพราหน่อยไหมอ้าวถ้าเอาก็พรุ่งนี้มาก็แล้วกันเดี๋ยวจะผัดให้ก็นัดกัน
ค่ะ อืม น้องว่านี่คือเสน่ห์ของป้าเฉยละหลังจากที่คุยแล้วรู้สึกว่าป้าเฉยเหมือนเอาลูกค้าแบบว่าเออ
<laughs> เอาเราเห็นลูกค้าเป็นเป็นพระเจ้าอ่ะเราไม่เคยเห็นลูกค้าไอ้นั่นเลยเราเอาใจลูกค้าตลอดตอนนั้นอยู่ร้านที่ขายใหม่ๆโอ้โหเอาใจลูกค้าเอาใจมากเลยแหละ
ค่ะแค่อย่าเร่งฉันนั่นแหละให้ฉันทำอย่างเงี้ย <laughs> แต่แต่เดี๋ยวฉันทำให้เพราะเห็นบอกว่าร้านจะปิดก็ไม่ปิดเพราะเห็นลูกค้ามารอนานสงสารเขาทำให้เขา
อ่าใช่ บางทีจะเก็บอยู่แล้วลูกค้ามา
ค่ะ
แป้งหมดแล้วเขาบอกเขาจะกินเออก็ไปทำแป้งออกมาขายให้เขาตอนใหม่ๆอ่ะ
โธ
เรียกว่า แต่ตอนนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ใช่ทำเอง
ตอนนี้เราขยายใหญ่แล้วเราก็มีคนช่วยแล้ว
เรามีคนช่วยแต่นี่เราเราบอกเขาเวลาเท่านี้เท่านี้เขาต่อเขานั่งอีก
อืม อื
ใช่
ม อืม ค่ะ พอเริ่มใหญ่โต ถ้าต้องถามว่าคุณลูกชายเข้ามาช่วยคุณแม่เยอะไหมคะ
อ๋อช่วยเยอะเขาก็ช่วยทำแป้งให้
ค่ะ
ตอนนี้เขาจะเป็นคนทำแป้ง
เป็นหลักเลย
นะเขาทำแป้งส่งด้วยให้ให้ลูกค้าให้แฟรนไชส์ด้วย เขาเขาทำ
อืม
แล้วก็ทำแป้งมาที่นี่
อืม คือถ้าเป็นงานแป้งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นลูกชายรับหมด
อ่า
กี่คนคะคุณแม่
คนเดียว
คนเดียว ลูกชายดูแลเรื่องแป้งหมด
อ่า
แล้วเรื่องวัตถุดิบอื่น
อ๋อก็ป้าซื้อเอง
ๆอืม
สั่งสั่งได้ไง
ค่ะ
สั่ง
ค่ะ จะบอกว่าวันที่เครปป้าเฉื่อยโด่งดังมากเนี่ยออนจำได้น่าสักประมาณสิบห้าปีสิบสิบห้า
ปีสี่แปดเออใช่
ใช่ไหมคะ
ปีสี่แปด
ช่วงนั้นเป็นกระแสมากวัยรุ่นทุกคนอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะทั่วสารทิศต้องมายืนต่อคิว
อ่า
วันนั้นน่ะเกิดขึ้นจากคลิปนั้นไหมคะหรือจาก
จาก จากไทยรัฐลง
จากไทยโอ้ แล้วทำไมอยู่ดีๆไทยรัฐเขามาลงอ่ะป้าเฉื่อย
เออก็ไม่รู้ป้าก็บอกไม่เอานะ
ไม่ให้เขาลง
อ่าป้าไม่เอาเขามา
คือเขามาถ่ายแล้วเขาขออนุญาตไหมมัน
อ่า เขามาเขาก็ถ่ายเลยเขาก็ถ่ายก็บอกว่าเขาไทยรัฐบอกป้าบอกไม่เอาไม่ลง
อ๋อ
ไม่ลงหรอก
เป็นหนังสือพิมพ์ช่วงนั้นยังไม่มีเอ่อยังไม่มีทีวียังไม่มีออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเขาก็จะมาถ่ายรูป
แต่ อ่าใช่ลูกทำกำลังทำลงไง
กำลังทำแล้วขอสัมภาษณ์
อ่า
แต่ป้าเฉยบอกไม่เอา
บอกว่าไม่ลง
ถ่ายไปแต่ไม่ลงนะ
เออเออไม่ได้สัมภาษณ์ด้วย
อ๋อไม่ได้สัมภาษณ์
เออไม่ได้สัมภาษณ์นะรู้สึกไม่ได้เราก็ขายหนมอยู่เราตลอด
ค่ะ
เออ
แต่เขาก็แอบลง
เออเขาเขาก็เอาไปลง
<laughs> ค่ะ
เราบอกไม่ลงขนาดขนาดจานที่ใส่เคฟที่เขาเขาถ่ายอยู่ในหนังสือพิมพ์จานลูกนะเขายังเดินข้ามไปยืมไอ้ร้านราชาบะหมี่มาใส่มาใส่เลยมาตั้งแทนที่เขาจะถามป้า
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในบ้านเออมีจานไหมมาขอยืมแล้วก็ไม่ถาม
มีค่ะมีจานไหม เพราะเขารู้ว่าเราบอกว่าไม่ให้ลงเออ
เออ เออ นั่นน่ะ
ก็เลยเอาจานมาเองเลย
เขาเลยไปข้ามไปฝั่งโน้นไปขอยืมร้านบะหมี่
เพราะแพ็กเกจของเราตอนนั้นก็เป็นซองเป็นกระดาษถูกไหมคะเราก็จะไม่มีไม่มีให้กินตรงนี้ไม่มีใส่จาน
อ่า อ๋อไม่มี ไม่เขาจะใส่ใส่เพื่อจะถ่ายไงถ่ายรูปเคปแล้วลงในหนังสือ
อ๋อ ค่ะขนาดขนาดจานยังมาจากฝั่งตรงข้ามเลย
เออมาจากข้างนอกเลยเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ถ่ายไม่ลงเรา
แล้วเขาลงไว้ยังไงบ้างคะ
โอ้ยเขาลงเยอะเลยเดี๋ยวไม่ได้บอกนี่จะได้เอามาให้อ่านอ้าว
<laughs> ค่ะ พอจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
แล้วเขาเลอะตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นมีชื่อว่าเป็นร้านเครปป้าเฉื่อยแล้ว
อ่า
จากครั้งนั้นเนี่ยทำให้คนแห่แหนกันมาเลย
เออพอไทยรัฐลงวันรุ่งขึ้นโอ้โหคนแฟนเขาบอกเฮ้ยเขาแจกเธอแจกฟรีหรือยังไง
แจกฟรีเหรอ
เออ
ค่ะ
คนโอ้โหมาเต็มหน้าบ้านเลย
กี่คิวนั้นจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ ตอนนั้นไม่มีการลงคิวอย่างนี้ให้เขาให้เขาทีแรกไม่เขียนด้วยให้เขาสั่งสั่งเอาไงทีแรกอะ
ค่ะ
ไม่มีการเขียนคิว
ค่ะ
ก็มายืนต่อกันเอง
อืม
แล้วก็เขียน
คือพอฟังมาทั้งหมดเนี้ยเริ่มต้นจริงๆต้องเริ่มจากความตั้งใจเนาะ
เออ
ตั้งใจทำให้ดี
แล้วแล้วก็ไม่ต้องหวังกำไร
นะ
<laughs> ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอา
<laughs> ทุกครั้งที่ป้าเฉยพูดประโยคนี้นะคุณผู้ฟังถ่ายทอดให้ฟังป้าเฉยจะยิ้มแล้วสายตานะเหมือนแบบออกมาจากใจต้องทำด้วยแบบนี้ทำเพื่อตั้งใจทำอ่ะอย่าหวังกำไร
เออ เออใช่ไม่ได้อย่าหวัง
อย่าหวังกำไรแล้วเดี๋ยวมันมาเองเนาะ
เออใช่
ของมันดีเดี๋ยวมันมาเองพอผลิตภัณฑ์ดีปุ๊บเริ่มมีการ พี อาร์ ปุ๊บมีหนังสือพิมพ์มาลงให้มีคนช่วยรีวิว
จริงๆทีวีก็ลงทีวีตอนนั้นช่องอะไรอะช่องของรัฐบาลอะช่องอะไรนะ
ช่องห้าไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ช่องห้า
ไทยพี บี เอส
เออเออแต่ก่อนนี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไทย
ค่ะ
พี บี เอส มันเป็น
ช่องสิบเอ็ด
เออมันเป็นช่องอะไรไม่รู้อะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะลงตอนข่าวอ่ะนั่นน่ะเขาเคยมาถ่ายเขาถ่ายรู้สึกจะถ่ายลงเป็นเจ้าแรกหรือยังไงเนี่ย
ค่ะ โอ้
ข่าวเศรษฐกิจไงเออเออ
ค่ะ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆ
อืม
มีช่วงมีช่วงที่แบบเออยอดขายมันเริ่มตกมีอะไรบ้างไหมคะตลอดการทำที่ผ่านมา
ไม่ไม่ตั้งแต่ขึ้นแล้วก็ไม่ตกนะ
ก็ไม่ตกเลยเพราะว่าเราก็มีการวางแผนการตลาดคุณลูกก็มาช่วยมีแฟรนไชส์มีอะไรก็ต่อยอดไปอีกใช่ไหมคะสอบถามป้าเฉยก่อนจะจบท้ายกันในวันนี้มีเคล็ดลับอะไรอยากจะบอกกับเด็กน้องหนูๆที่อยากทำธุรกิจที่อยากจะแบบเนี่ยเออมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองให้เขาเริ่มต้นยังไง
เออ อ่ะ เริ่มต้นเราเราก็ต้องตั้งใจตั้งใจที่จะทำให้ดีให้อร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มต้นถ้าเราจะไม่ไม่ท้อก็ต้องว่ากะขาดทุนไว้ก่อนยังไม่ไม่คิดกำไรเดี๋ยวไว้ค่อยคนคนขึ้นแล้วค่อยมาเอากำไรตอนขายดี
กะขาดทุนไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอากำไรทีหลังนะนี่เป็นคำสอนของป้าเฉยและกันเป็นเคล็ดลับนะคะวันนี้ขอบคุณป้าเฉยมากนะคะขอบคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามค่ะแล้วสำหรับคลับอร่อยคราวหน้าจะพาไปฟังเคล็ดลับนะความสำเร็จจากผู้ประกอบธุรกิจตัวจริงเสียงจริงเจ้าไหนติดตามคราวหน้านะคะวันนี้ออนลาไปก่อนสวัสดีค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะได้พูดคุยฟังเคล็ดลับจากตัวจริงเสียงจริงต้นตำรับความอร่อยเครประดับประเทศแบบนี้ได้ข้อคิดเพียบเลยเนาะอย่างหนึ่งเลยคุณผู้ฟังสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเองนะคะป้าเฉยบอกว่าอย่าเพิ่งคิดถึงกำไรนะคะอาจจะต้องขาดทุนก่อนในช่วงต้นเดี๋ยวขายดีทำดีคนมาเองกำไรมาเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใส่ใจลงไปค่ะอย่างที่ป้าเฉยใส่ใจไปในทุกๆเครปนะคะเรียงให้สวยงามทำให้อร่อยไม่ต้องรีบคนยืนรอรอไปของอร่อยเขารอได้นะคะ
ๆอ่า
อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวความสำเร็จของร้านไหนนะคะบอกเลยว่าออนเลือกคัดมาเน้นๆเลยเป็นร้านที่โด่งดัง ระดับประเทศเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นร้านไหนติดตามได้ในคลับอร่อยพอดแคสต์ค่ะ